อีกหนึ่งพลังบวกที่ร่วมบวกพลังความดีสู่สังคมไทย
ถามว่าผมเคยเป็นหนี้หรือเปล่าก็ตอบตรงๆเลยครับ เคยครับ <laughs> ถือได้ว่าตั้งแต่ม สี่ เลยก็ได้ครับตั้งแต่ม สี่ จนถึงปริญญาตรีเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยผมผมไม่ยอมให้เรื่องแค่เป็นหนี้ที่นิดๆหน่อยๆหรือว่ามันเป็นเงินที่ไม่เยอะหรอกครับมาทำให้เป็นอุปสรรคในการศึกษาได้ผมอยากเรียนผมก็ใช้กองทุนนี้แหละครับพอเราเป็นลูกหนี้เราก็ต้องนึกถึงเจ้าหนี้ด้วยนะครับอย่างผมนี่พอผมเรียนจบมาผมก็ทำงานผมก็รีบใช้เงินคืนกยศครับน้องๆที่รุ่นต่อๆไปมันก็จะหมุนเวียนกันอย่างนี้ครับการศึกษาเราจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราต้องทำวันนี้เราต้องคืนเพราะเราเป็นพลังบวกของสังคมนะครับช่วยกันสร้างบรรทัดฐานที่ดีของสังคมไทยเพื่ออนาคตที่ดีของน้องๆของเราครับ
กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาขอชื่นชมพลังบวกในตัวคุณสมพงษ์ คุนาประถม ที่ร่วมบวกพลังแห่งความดีสู่สังคมไทย